3 ปีนักษัตร ที่จะมีคนตรงสเปคเข้ามาจีบ ก่อนจะรับฟังคำทำนายอาจารย์ขอค่าครูเป็นการกดติดตาม กดหัวใจ กดแชร์ เพื่อเป็นสะพานบุญให้ไพ่แม่นยำดังตาเห็น และพิมพ์อวยพรให้ตัวคุณต่อใต้โพสต์ได้เลยว่า หนูโชคดี ปู่จ๋าขอให้ลูกโชคดีดั่งแรงอธิษฐานจิตนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป บุญเปิด วาสนาเปิด ความสำเร็จเปิด ใครอยากดูดวงส่วนตัวกดจิ้มเข้าไป ใครอยากเรียนโหรเป็นโหรมืออาชีพกดจิ้มเข้าไป เรื่องบังเอิญไม่มีอยู่จริง เชื่อศรัทธาปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับตัวคุณเองได้จริง อาจารย์จะเอาไพ่ฤาษีตาทิพย์ฤาษีเปิดกรรมมาทำนายดวงชะตาสำหรับคุณปู่จ๋าลูกอยากรู้ว่า3 ปีนักษัตรไหนที่จะมีคนตรงสเปคเข้ามาจีบ และขอปู่ให้คำตักเตือนคำแนะนำลูกด้วย ปีระกา ปีมะเสง ปีชวด ไหนขอเสียงคนที่เกิดทั้ง3ปีนี้ และพิมพ์ต่อใต้โพสต์ได้เลยว่า หนูโชคดี ปู่บอกว่านะครับ ตัวคุณ เดี๋ยวดี เดี๋ยวร้ายนะครับ บทจะดีดีใจหายนะครับ บทจะร้ายเนี่ย ร้ายน่าดูเลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยต้องระมัดระวังให้ดีนะครับ แล้วก็ในเรื่องของความรักเราต้องให้แน่ใจนะครับ ว่าความรักครั้งนี้ เป็นไปด้วยดีไหมนะครับ หรือเป็นชั่วครั้งชั่วคราวนะครับ ในครั้งนี้นะครับ ไปที่2นะ ดวงตัวคุณเจ้าที่ให้โชค ให้ทรัพย์ ให้วาสนานะครับ เพราะฉะนั้นทำบุญนะครับ อุทิศบุญนะครับ ให้เจ้าที่นะครับ ท่านจะเมตตาทำให้สิ่งต่างๆของคุณราบรื่น สิ่งต่างๆที่หวัง สิ่งต่างๆที่คิดจะสำเร็จนะครับ แล้วก็ดีไม่ดีนะครับ ดูเลข ที่บ้านให้ดีนะครับ ตัวคุณจะมีโชคนะครับ แล้วก็สามารถจะนำคนที่เรารักนะครับ มาเที่ยวบ้านนะครับ แล้วก็จะเป็นที่ถูกใจของคนในครอบครัวด้วย สิ่งที่ต้องระมัดระวังในตอนนี้นะครับสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วนะครับ ก็มีเกณฑ์นะครับที่จะมีการทะเลาะเบาะแว้งมีปากเสียงกันขึ้นนะครับสำหรับคนโสดเองนะครับ ก็ต้องระวังนะครับ อาจจะมีอารมณ์ที่เวียนเวียงนะครับ ก็ทำให้นะครับ บางคู่ก็อาจจะมีเกณฑ์ที่จะต้องพลัดพรากนะครับ เพราะว่าความเห็นที่ไม่ตรงกันไม่ลงรอยกันนะครับ ในตรงนี้ต้องระมัดระวังให้ดี ต่อมานะครับ สิ่งที่เราเจอในตอนนี้เป็นความจริงนะครับ ก็ขอให้เรานะครับจริงจังและจริงใจนะครับ ต้องถ้ามีปัญหาอุปสรรคก็ต้องสู้เต็มที่นะครับ แล้วก็ถ้าเจอใครในตอนนี้ก็เป็นตัวจริงนะครับ เป็นเสียงจริงนะครับ ใช่เลยนะครับ ปู่บอกนะครับ ฉะนั้นในตรงนี้นะครับ พยายามรักษาความสัมพันธ์ รักษาความรักตรงนี้ให้ดีนะ แล้วสิ่งดีๆจะเกิดมีนะครับ แต่ว่าตัวคุณเองก็ต้องระมัดระวังคำพูดคำจานะครับ บางทีก็พูดแรงไปนะครับ จะทำให้แฟนหรือคนรักนี่เครียดไปได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องระมัดระวังให้ดีนะครับ ถ้าอดทนกันได้นะครับ สุดท้ายเนี่ยตัวคุณจะประสบความสำเร็จนะครับ ในด้านการงาน ในด้านการเงิน ในด้านความรักเลยนะครับ จะประสบกับโชคดีนะครับ สิ่งดีๆจะเข้ามา การเงินก็จะเข้ามา การงานก็จะดีขึ้นนะครับ รวมถึงนะครับ ความรักความสัมพันธ์ที่ห่างเหินก็จะกลับมาใกล้ชิดดังเดิมนะครับ หรือว่าช่วงนี้นะครับในคนโสดก็จะได้เจอคนถูกใจ เจอคู่แท้นั่นเอง ใครที่ดวงตก ดวงชะตาติดขัดมีอุปสรรคบั่นทอนเกิดขึ้นนะครับ แนะนำนะครับมาตรวจดวงชะตากับอาจารย์นะครับ เราจะได้ดูกันนะครับว่า ดาวอะไรมีปัญหานะครับ ดาวอะไรตกเรือนไม่ดีนะครับ ดาวอะไรเป็นอุปสรรค ดาวอะไรเป็นวิบากกรรมนะครับ เราจะได้วางแผนนะฮะในการแก้ไขมาทำบุญ ด้วยวิธีอะไรนะครับ เพื่อจะแบ่งเบานะครับในเรื่องของวิบากกรรมนะครับ แล้วก็เสริมดวงชะตาอย่างไรนะครับ กดจิ้มเข้าไปเลยนะครับ โปร 599 นะครับ